เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ทีมลิเวอร์พูลได้รับข่าวไม่ดีนัก มาเซโล บิเอลซากุนซือทีมชาติอุรุกวัยเผยว่าดาร์วิน นูนเญซมีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก นูนเญซลงเล่นให้กับทีมจอมโหดในเกมล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขาออกไปแพ้ให้กับเอกวาดอร์2-1 โดยสตาร์ทีมลิเวอร์พูลลงเล่นเป็นตัวจริง แต่โดนถอดออกตั้งแต่เริ่มครึ่งหลัง ต่อกรณีดังกล่าวบิเอลซาเผยว่ากองหน้าทีมลิเวอร์พูลมีปัญหาที่กล้ามเนื้อ ซึ่งทำให้คล็อปต้องรอลุ้นว่า ดาวยิงละตินจะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้ ที่หงส์แดงจะบุกไปเยือนวูฟได้หรือไม่ นอกจากนูนเยสแล้วลิเวอร์พูลต้องรอเช็คฟิตเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และถูกเปลี่ยนออกในช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมเปิดบ้านยำใหญ่แอสตันวิลล่า 3-0 ขณะที่เวอร์วิล ฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์จะติดโทษแบนอีกหนึ่งเกม อย่างไรก็ดีลิเวอร์พูลหวังว่าจะได้โกนาเต้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติฝรั่งเศสคืนความฟิตกลับมาเล่นเกมบู๊กับทีมหมาป่าได้ แต่สำหรับติอาโก อัลกันตารามิดฟิลด์จอมเก๋าที่ยังไม่ได้ลงสนามตั้งแต่เปิดซีซั่นใหม่ ยังไม่แน่ว่าเขาจะพร้อมลงบู๊หรือไม่แมนยูพบไบรตัน 3 จุดน่าจับตาเอริกเทนฮากจัดทัพผีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดทีมอย่างไรในเกมเจอกับไบรตันในวันเสาร์นี้ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงกลับมาเล่นอีกครั้งหลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติ ด้วยการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในคืนวันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นไปแล้ว 4 นัด เก็บได้แค่ 6 คะแนน หลังอันดับ 11 ของตาราง ส่วนเจ้านกนางนวลมี 9 คะแนนจาก 4 เกม อยู่อันดับ 6 ของตาราง ในเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหานักเตะบาดเจ็บอยู่หลายราย ทั้งลุคชอ ราฟาเอลวาราน เมสันเมาท์ อามัดดิยัลโล ทอมฮีตัน และเจ้าหนูคอปปี้ไมนู ขณะที่ซูฟิยานอัมราบัตกองกลางคนใหม่ยังต้องลุ้นเช็คฟิตเช่นเดียวกันลิซาโดมาติเนสปราการกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บ ต้องลุ้นเช็คฟิตอีกเช่นเดียวกัน ส่วนอันโตนี่ปีกทีมชาติบราซิเลียนก็จะไม่ได้เล่นแน่นอนหลังเวลานี้เจ้าตัวพักงานเพื่อเคลียร์คดีที่แฟนเก่าแจ้งความว่าโดนเขาทำร้ายร่างกายทำให้เทนฮากต้องคิดหนักในการจัดทีมลงดวลไบรตัน เทนฮากต้องเจอปัญหาใหญ่กับตำแหน่งปีกขวา เพราะนอกจากอันโตนี่ที่กำลังเคลียร์คดีตัวเองแล้วนั้น จอร์ดอน ซานโชก็ดันมีปัญหากับกุนซือชาวดัตช์อีกต่างหาก อย่างไรก็ตามนายใหญ่ปีศาจแดงยังมีหลายทางเลือกที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ โดยอาจให้กานาโชโยกจากฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งขวา ขณะที่ฟากุนโด เปเยตรีปีกชาวอุรุกวัยก็เป็นอีกทางเลือกหลังนักเตะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวสำรองมาแล้ว 2 แมตช์ในฤดูกาลนี้ นอกจากนั้นเอริกเทนฮากยังอาจดันบรูโน่ เฟอร์นันเดสขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวาได้เช่นกัน หลังกัปตันทีมปีศาจแดง เคยขยับไปเล่นตำแหน่งนี้มาแล้วในบางนัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา จากสี่นัดแรกไบรตันของกุนซือโรแบร์โต เดเชบี้แสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการเล่นเกมรุก หลังทำไปแล้วถึง 12 ประตู เหนือกว่าทุกทีมภายในลีก ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนเจาะตาข่ายไปถึง 7 ลูกจาก 4 นัดแรก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเกมรับของทีมเอริกเทนฮากยังมีปัญหา นอกจากนั้นเกมนี้ปีศาจแดงจะยังไม่มีราฟาเอลวารานและลุคชอ ขณะที่ริซันโดมาร์ติเนสต้องรอเช็คฟิตทำให้วิกตอร์ ลินเดเลิฟคงได้ยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต่อไป ขณะที่แบ็กซ้ายอาจให้โอกาสเซกิโอ เลกิลอนที่ยืมมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ เทนฮากต้องวางหมากให้รัดกุมในการรับมือไบรตันที่มีแนวรุกน่ากลัว โดยเฉพาะคาโอรุมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังทำผลงานร้อนแรง ขณะที่คนอื่นอย่างพาสคาโกรส ชอลลี่มาร์และอีวานเฟอร์กูสันก็อันตรายเช่นกัน อาร์เซนอลเตรียมหวนเล็งสไตรเกอร์ยูเวนตุสอีกรอบ อาร์เซนอลยังคงมีแผนเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดพวกเขาตกเป็นข่าวจะกลับไปไล่ล่ากองหน้าของยูเวนตุสที่เคยมีข่าวเมื่อ 2 ปีก่อน รายงานว่าอาร์เซนอลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้ความสนใจและพร้อมที่จะเดินหน้าทาบทาม ดูซานวลาโฮวิชกองหน้าตัวเก่งของยูเวนตุสในเดือนมกราคมนี้ วลาโฮวิชตกเป็นข่าวกับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลมาตั้งแต่ตอนที่ยังค้าแข้งอยู่กับฟิออเรนติน่าก่อนที่นักเตะจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับทีมเจ้าม้าลาย และกลับมาเป็นเป้าหมายของมิเกลอาร์เตต้าอีกครั้ง อาร์เซนอลมีปัญหาที่แดนหน้าเนื่องจากกาเบรียลเคซุสเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและยังไม่แน่ว่า เขาจะสามารถช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน ในขณะที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียยังคงมีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร อาร์เตต้ามองว่าวลาโฮวิชคือกองหน้าตัวเป้า ที่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด และอายุยังไม่มาก สามารถใช้งานได้ในระยะยาว ซึ่งเขาต้องการตัวแข้งรายนี้มานานแล้ว คาดว่าค่าตัวของแข้งรายนี้จะอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์เท่ากับตอนที่เคยประเมินไว้เมื่อ 2 ปีก่อน ครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลที่เรานำมาฝากในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ